สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ GIT ได้ร่วมกับสถาบัน Gem A สถาบันด้านอัญมณีศาสตร์แห่งแรกของโลก จัดหลักสูตร เพื่อสร้างนักอัญมณีศาสตร์ ที่ได้รับการยอมรับจากธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับทั่วโลก ในชื่อของ ประกาศนียบัตร Fellowship of the Gemmological Association หรือ เอฟ จี เอ เพื่อสร้างนักอัญมณีศาสตร์ในระดับสากล และผู้ที่เรียนจบจะได้รับประกาศนียบัตร เอฟ จี เอ สามารถลงนามในใบรับรองคุณภาพอัญมณีได้ เอฟ จี เอ แบ่งเป็น สอง หลักสูตรคือ หนึ่ง Foundation Course สอง Diploma Course ในระยะเวลา สามร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ รู้ลึก รู้จริง ถึงแก่นแท้ของโลกอัญมณี ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ ตามแนวทางที่แท้จริง ด้วยเนื้อหาประกอบด้วย ธรรมชาติของอัญมณี ระบบผลึก โลกของแฟชั่นและตลาดอัญมณี อัญมณีที่นิยมใช้มาทำเป็นเครื่องประดับ เครื่องมือที่ใช้ทดสอบคุณสมบัติของอัญมณี เช่น Specific Gravity Optical Magnification The เท็น เอ็กซ์ Lens และ Microscope การเกิดสีของอัญมณีและการแยกประเภท ความเป็นธรรมชาติของอัญมณี อัญมณีเลียนแบบ อัญมณีสังเคราะห์ และอัญมณีที่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพ ธรรมชาติของแสง การแทรกสอดของแสงในอัญมณี การตรวจสอบลักษณะทางแสงด้วยเอ็กซเรย์ ยู วี และอินฟราเรด การดูสเปกตรัมของอัญมณี เพื่อใช้จำแนกอัญมณี อัญมณีอินทรีย์ เช่น ไข่มุก อำพัน ปะการัง ฝึกการใช้เครื่องมือ และได้ฝึกปฏิบัติตรวจสอบอัญมณีทุกชนิด สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อสมัครหลักสูตร เอฟ จี เอ ได้แก่ หนังสือคู่มือการทำแลบ ตัวอย่างอัญมณี อุปกรณ์พื้นฐานและกระเป๋าเครื่องมือ พร้อมใบ certificate จากประเทศอังกฤษ เมื่อสอบผ่านหลักสูตร Foundation และหลักสูตร Diploma เอฟ จี เอ Title ดีกรีที่นักอัญมณีศาสตร์ต้องมี มาเรียนกับเราสิครับ แล้วคุณจะเป็นนักอัญมณีศาสตร์มืออาชีพ The Gem and Jewelry Institute of Thailand Public Organization.